กราบสวัสดีคุณผู้ชมครับ วันนี้เราอยู่กันในเซิร์ฟที่มีชื่อว่า Tower-Defense-X คุณผู้ชม เซิร์ฟนี้น่าจะอยู่ในช่วงของ beta อยู่นะ น่าจะยังเปิดไม่นานนะครับ แต่ว่าหลังจากที่ผมได้มาลองเล่นดู หลาย ๆ อย่างเขาทำออกมาได้ค่อนข้างดีคุณผู้ชม ทั้งระบบการเปิดกล่อง การมีการเปิด skin ของตัวละครด้วยนะ โดยรูปแบบเกมเนี่ยก็จะเหมือนกับ Toilet Tower Defense ที่เราเล่นกันเป็นประจำเลยนะคุณผู้ชม แต่ว่าเซิร์ฟนี้เนี่ยมันจะมาเป็นในธีมของทหาร เป็นการแบบทหารโจมตีกับเหล่าอสุรกายปีศาจซอมบี้อะไรประมาณนั้นนะครับ โดย unit ของเราเนี่ยคุณผู้ชมสามารถหาซื้อได้จากในหน้าร้านค้าเลย ก็คือบริเวณด้านขวาหน้าจอ นี่จะมีตัวละครที่เราสามารถซื้อได้ด้วยเงิน ที่สามารถหาได้ในเกมแล้วก็เติม Robux ก็มีเหมือนกันนะครับ ก่อนหน้านี้ผมเพิ่งลองเล่นไปก็ได้ซื้อตัวละครนี้มา ราคาเท่าไหร่ไม่แน่ใจแล้วรู้สึกว่ามันพันกว่าๆมั้ง แล้วก็นี่มีด้านล่างด้วยคุณผู้ชมก็คือ minigun โอ้โหราคา 13,000แล้วก็นี่อีกตัวนึงอะไรเนี่ย railgun เหรอ เฮ้ย 15,000คุณผู้ชม แล้วก็แพงสุดนะครับ ต้องปลดล็อกที่เลเวล100เนี่ย ราคาโอ้โหเกือบ 5,000 Robux นะครับ น่าจะโหดมากๆ ยังมีในส่วนของการเปิดกล่องหา skin คุณผู้ชม ซึ่งเขาทำระบบการเปิดเนี่ยได้ค่อนข้างดีนะ เอ้ยรถถังจะออกมาชนผม อ่ะเดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูสักกล่องหนึ่งแล้วกันนะครับ นี่เป็นไง นี่การเปิดของเขาเป็นไงทำระบบออกมาได้ค่อนข้างดีนะคุณผู้ชม อ่ะ อันนี้ผมมีแล้วหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ส่วนพวกนี้ก็น่าจะเป็นตัวเติมด้วยนะเนี่ย อันนี้100 Robux โอเค อันนี้ sniper เฮ้ย แต่ละตัว minigun เอ้ย อันนี้เป็นโอ้ minigun คู่เลยเหรอ100 Robux เหมือนกันนะครับ แต่โอเค เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน เดี๋ยวเราลองหาเข้าสักเซิร์ฟหนึ่งดูคุณผู้ชม อ่ะ เอาด่านนี้แล้วกันนะครับ ผมลองเล่นด่านนี้ดูแล้วค่อนข้างง่าย ด่านมันจะเป็นวนเป็นวงกลมคุณผู้ชม ซึ่งทำให้เราเล่นเนี่ยค่อนข้างง่ายเพราะว่าตัวละครเรามีแค่2ตัวเท่านั้นเอง เข้ามาในหน้าตัวเกมจะเหมือนกับ Toilet Tower Defense เลยคุณผู้ชมก็คือสามารถเลือกระดับความยากได้ เราเอาเป็นระดับ Easy ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าตัวละครเรามันค่อนข้างที่จะแบบ <laughs> ตัวเริ่มต้นนะ ด่านนี้เนี่ยจะค่อนข้างเล่นง่ายนิดนึงคุณผู้ชมก็คือฝั่งศัตรูเนี่ยจะเดินมาเป็นวงกลมนะครับเพื่อที่จะเข้าตรงกลาง แต่ว่าระยะทางก็จะค่อนข้างสั้นนิดนึงนะ ในตัวใหม่ที่ผมเพิ่งซื้อมาค่อนข้างดีแล้วตัวนี้ เดี๋ยวผมจะวางไว้บริเวณตรงนี้แล้วกันนะครับ นี่แล้วเหล่าพวกซอมบี้ก็จะเดินออกมานะครับ มาดูในส่วนของ unit เรานิดนึงคุณผู้ชม unit ของเราเนี่ยสามารถอัพได้เป็น2สายนะ ก็คืออันบนเนี่ยน่าจะเป็น อะไรอะสายโจมตี reload time อ๋อ แล้วก็อันล่างเป็น armor อันนี้เพื่อจะได้ในส่วนของ damage เพิ่มขึ้นนะครับจาก 1.5 เป็น 3 อันบนเป็น reload เร็วขึ้นอาจจะช่วงแรกๆผมจะขอเลือกเป็นอันที่2แล้วกันนะครับเป็นสายล่างทำให้ damage แรงขึ้นwave ที่3แล้วนะครับ เดี๋ยวอัพตัวละครเราได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราอัพอันบนนิดนึงนะครับทำให้ reload เร็วขึ้นโอเค อัพอันบนไปด้วยโอเค damage เริ่มแรงแล้วนะครับ ถือว่าเป็นตัวที่ใช้ในช่วงเริ่มต้นได้ค่อนข้างดีคุณผู้ชมเพราะว่าราคามันถูกด้วยแหละ เฮ้ยรอบนี้เริ่มมีซอมบี้ที่วิ่งเร็วนะครับวิ่งมาค่อนข้างเร็วแล้วก็รู้สึกว่าจะเลือดเยอะกว่าปกติหรือเปล่าหรือน้อยกว่าน่าจะเลือดน้อยกว่าแต่ว่าวิ่งเร็วใช่ไหมโอเคโอเค กด skip wave ไปเลย ตัวละครของเราเนี่ยถ้าสมมติว่าเราอัพเป็น2ขีดทั้ง2สายแล้วคุณผู้ชมเราต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะถ้าสมมุติว่าเรากดอัพอันนึงอีกอันนึงมันจะล็อกทันทีอย่างตอนนี้ผมควรเลือกเป็นสายอะไรดีอ่ะ เอาอันล่างแล้วกันนะครับ นี่ถ้าสมมุติว่าเราอัพเป็นขั้นล่างเห็นไหมในส่วนของอันแรกก็จะถูกล็อกไปที่เรียบร้อยนะครับเขาจะให้เราสามารถอัพได้แค่2อันเท่านั้นที่เหลือจะสามารถเอามาอัพในส่วนของอันล่างแทนก็ถือว่าโอเคเป็นการเลือกสายการโจมตีนะ แต่ละอันก็จะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไป <laughs> ลิ้นพันขอโทษ เอามาช่วยกันยิง แล้วก็เดี๋ยวตัวนี้เราจะเอาเป็นสายข้างบนแล้วกัน กดข้าม wave ไปเลยแล้วกันนะครับ wave 7น่าจะไหวอยู่มั้ง นี่เอาสายบนเลย โอเคยังสบายอยู่นะครับ เดี๋ยวเราต้องรอดูบอสคุณผู้ชม ไม่รู้ว่าบอสจะเก่งหรือเปล่ารู้สึกว่าจะมีประมาณ25ด่านมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ โอเคเดี๋ยวเราอัพตัวละครของเรานิดนึงอุ้ย ตัวนี้ขั้นที่4เหรอขั้นที่4ใช้เงินตั้ง 3,000 ไหนโอเคเราอัพมันล่างก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็อาจจะต้องวางตัวละครเพิ่มนิดนึง เอาเป็นสายล่างแล้วกัน ผมรู้สึกว่าสายล่าง damage จะแรงกว่า โอเค skip wave ไปได้นะครับ แล้วดูการออกแบบดีไซน์ของด่านเขาคุณผู้ชมค่อนข้างโอเคนะ ถือว่าแบบมาแบบในอีกโลกหนึ่งอะไรประมาณนั้นนะ ทำได้ค่อนข้างดีคุณผู้ชม ในตอนนี้เนี่ยตัวละครที่มีให้ซื้อในตัวเกมคุณผู้ชมมันอาจจะยังน้อยอยู่นะเพราะว่าตัวเกมเนี่ยเขาอยู่ในช่วง beta น่าจะยังเปิดได้ไม่นานนะครับถ้าให้ผมเดาแต่ว่าคนเล่นก็เยอะอยู่นะคุณผู้ชมที่ผมเข้ามาเนี่ยอยู่หลักหมื่นแล้วก็บางทีก็อยู่ที่ประมาณ 8,000 9,000 คนเลยนะก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะ เฮ้ย wave ที่11นะครับจะมีซอมบี้ล่องหนออกมาคุณผู้ชมซึ่งตัวละครที่สามารถยิงได้เนี่ยก็คือเป็นสายบนเท่านั้นเขาจะใส่เป็นแว่น night vision ซึ่งจะสามารถมองเจ้าพวกตัวละครที่ล่องหนได้ถ้าเป็นเราอัพสายล่างทั้งหมดทุกตัวเนี่ยเราจะไม่สามารถโจมตีเจ้าตัวพวกนั้นได้นะคุณผู้ชมเราจะต้องเฉลี่ยมาอัพในส่วนของสายบนด้วยนะครับ นี่อัพมาอีกขั้นหนึ่งเลย นี่2ตัวนะครับ damage เพิ่มเป็น 9.5 reload 0.6 วินาที เฮ้ย ตอนนี้เพิ่งสู่ wave ที่ 14 เองคุณผู้ชมแต่ว่าเหล่าซอมบี้เนี่ยเริ่มออกมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ แล้วก็พวกตัวอื่นเนี่ยเริ่มออกมากันละ น่าจะไหวอยู่คุณผู้ชมกด skip wave ไปได้เลย เฮ้ยรอบนี้เป็นตัวล่องหนนะครับอาจจะต้องอัพเจ้าตัว night vision ของเรานิดนึงคุณผู้ชม โอเคแป๊บเดียวจบ wave นะครับ เฮ้ย ตอนนี้นะครับ ตัวละครที่อัพเป็นสายล่างเนี่ย เรามีตัวหนึ่งที่อัพเต็มแล้วคุณผู้ชม ซึ่งเขาอัพเต็มเนี่ย เขาจะมีความสามารถพิเศษด้วยในการกด G ในการเรียกรถออกมาเหรอ อ่ะ ลองดูนะครับ นี่ เฮ้ย ปล่อยเป็นรถถังออกมานะครับ มีป้อมปืนอยู่ข้างบน คาดว่าน่าจะเอาไว้สำหรับในการพุ่งชนอย่างเดียวหรือเปล่า ป้อมปืนน่าจะยังใช้ไม่ได้ ถ้าให้เดานะ ไหนลองซิ เออ จริงด้วยนะครับ อ๋อ หลังจากเรียกออกมาครั้งหนึ่งแล้วก็จะมี cooldown อ่ะ เราก็สามารถเรียกใหม่ได้ cooldown 25 วินาทีก็ถือว่าโอเค นี่ อัพเต็มอีกตัวก็เรียกออกมาได้อีกตัวหนึ่งนะครับ นี่กองทัพรถถังของเราเป็นไงล่ะเอ้ย ป้อมปืนข้างบนเขายิงได้ด้วยนะเนี่ย อ๋อ นี่ไง นี่ไง เออ ทำระบบมาค่อนข้างดี ผมคิดว่าเขาจะแค่พุ่งชนเฉยๆ แต่ที่ไหนได้นะครับ มีการยิงได้ด้วยเนี่ย มีไหมมี area รัศมีในการที่เขาสามารถยิงได้อยู่นะครับ รอบนี้มีซอมบี้ที่เป็นน้ำเขียวออกมาด้วย ค่อนข้างอึดพอสมควรเลือด 700 กว่า ในส่วนของสาย Night Vision อัพเต็มไม่มีความสามารถพิเศษอะไรเลย แต่ว่าจะได้ในส่วนของระยะที่ค่อนข้างกว้าง อ่ะ เห็นไหม ถ้าเป็นสายนี้จะวงค่อนข้างแคบ ค่อนข้างแคบกว่านะ <laughs> ลิ้นพันกัน แต่ว่าสายนี้จะค่อนข้างกว้างนิดนึงคุณผู้ชม แล้วก็ damage อ๋อ damage เยอะกว่านะ damage ของสาย Night Vision เยอะกว่าคุณผู้ชม เฮ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ บอสเหรอ เป็นเหมือน mini boss ใช่ไหมอ่ะ ตายแล้ว โอเค <laughs> กด skip wave ไปเลย น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ โอ้ย มาอีกตัวหนึ่งคุณผู้ชม เลือด 2,800 โอเค เรียบร้อย ตายอย่างง่ายดาย น่าจะเป็นแค่ตัวอื่นเฉยๆนะครับ ไม่ใช่ mini boss บอสน่าจะโผล่มา wave ที่ 25 หรือเปล่า รอดู รอดู นี่ วาง night vision ไปเพิ่มเลย damage แรงดีคุณผู้ชม แล้วก็วงค่อนข้างกว้างด้วย ถือว่าค่อนข้างแหลม วางไปเพิ่มอีก นี่ อัพเป็นสายแรกให้หมดเลยนะครับ ผมรู้สึกว่าชอบสายแรกมากกว่านะ เพราะว่าเขายิงได้ค่อนข้างไกลแล้วก็ damage แรง อ่ะเดี๋ยวเราจะเรียกรถถังนิดนึงคุณผู้ชม นี่ 3 คันรวด ชนบอส ชนบอส โอ้ยบอสไม่ตาย โดนรถถัง3คันไม่ตายเหรอเนี่ย เฮ้ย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 ทำไมเดินมาได้ไกลจัง บอสโผล่ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ wave ที่ 25 เลือดอยู่ 40,000 เอ้ย เฮ้ย มีการใช้พลังเป็นอะไรเนี่ย น้ำแข็งเหรอ ทำให้ unit ของเราโจมตีไม่ได้คุณผู้ชม อ่ะ เดี๋ยวเราเรียกรถถังมาเลยแล้วกันนะครับ มาช่วยทำ damage นิดนึง นี่ 3 คัน เฮ้ย สบายสบาย damage ของเราเหลือๆนะครับ ดูดิ บอสเลื่อนแบบรถแบบรัวๆเลยอ่ะ ใช้ได้ใช้ได้ อ่ะ วางไว้เพิ่มนิดนึงนะครับ นี่ เฮ้ย เราสามารถวางตัวละครได้กี่ตัวเนี่ย เยอะมากเลยนะเนี่ย ยังไม่เต็มเลยล่ะ เฮ้ย เราวางตัวละครได้เยอะมากอ่ะ วางได้เยอะๆอย่างนี้สิมันถึงจะมันคุณผู้ชม นี่ยังไม่ตันเลย เฮ้ย วางได้กี่ตัวเนี่ย <laughs> วางตัวละครได้เยอะมาก โอ้โห กี่ตัวแล้วเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 16 17 18 18 ตัวแล้วอะ วางได้20ปะ ขอลองดูหน่อย เฮ้ย เฮ้ย <laughs> เกิน วางตัวละครได้เยอะมาก เฮ้ย โอเคเลย แบบนี้ถึงจะมันคุณผู้ชม แบบนี้ถึงจะมัน วางตัวละครได้เยอะๆ เฮ้ย อุ๊ย แต่ว่าหลุดมาถึงนี่แล้วนะ จะไหวปะเนี่ย อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว เลือดเหลือ 4,000 แล้วเนี่ย 3,000 แล้ว อีกนิดเดียวเอง ชนะแล้ว ได้เงินมา 160 ทหารเราเต้นใหญ่เลย <laughs> เฮ้ย ตรงนี้มีในส่วนของโซนที่เลเวล 30 บวกด้วยนะ ตอนนี้ผมเพิ่งเลเวล 5 เองอะเฮ้ย นี่คือโซนอะไร เราสามารถไปได้หรือเปล่า เฮ้ย ไปได้นี่ โซนอะไรอะ โอ้ย ขึ้นฮอเหรอ ขึ้นฮอไปไหนอะ อ่ะ โอเค เฮ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอดูหน่อย เป็นป้ายนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นด่านอะไรอะ ด่าน โอ้ งงไม่เข้าใจ แปลกดี โอเค เดี๋ยวค่อยมาลองคลิปวิดีโอหน้าดีกว่า เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับ Tower-Defense-X ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดี เดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้าผมต้องไปฟาร์มเงินมาก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาซื้อตัวพวกตัวละครอื่นๆมาลองเล่นกันดูนะครับ น่าจะมันเนี่ยมีพวกเรือรบด้วยนะ อันนี้น่าจะเป็นฟาร์มได้เงินใช่ไหม เหมือนกับซานต้าทีวีแมนของเราอ่ะ <laughs> ประมาณนั้น อันนี้น่าจะเป็นที่เรียกรถหรือเปล่า เป็นสายฟาร์มเหมือนกัน เขาเรียกว่าเรียกรถถังออกมา ดีดิ มีแต่ตัวน่าสนใจทั้งนั้นเลยนะครับ ดูดิ โห นี่ตัวเติมเหรอ เฮ้ย ค่อนข้างเท่ โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ